ขออนุญาตนะครับถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับออกมาเยี่ยม ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ทีมงานองค์การส่วนบริหารส่วนตำบลหนองแก้วนะครับและก็ผู้กำนันนี่นะครับพ่อกำนันประคองเวชพันธ์ทีมงาน ซี จี นะครับ นะครับไล่ไม่หมดนะครับยาวเหลือเกินนะครับเนี่ย <laughs>
แต้มใหญ่
นู่นนะครับบางคนก็ต้อยต้อยมาตามหลังนะครับ
ยากกันดึงนี่บ่โอ้ยจะได้แค่นึงเลย
อิหยัง เลื่อยไม้เฮ็ดเล่าบ่ นะครับสมัยหนุ่มๆโน่นนะครับทุกวันนี้คงจะไม่ไหวแล้วนะครับ นะครับนี่ มีแต่ญาติพี่น้องของพระครูสุนทรสุตานุกูลและก็พ่อกำนันนี้นะครับนี่ ข้อมูลก็ถามเอาตรงนี้นะครับนี่ ใส่ละคนผู้เฒ่า อยู่ข้างในนู่นนะครับนี่ เด้อนะครับ คนเฒ่ามาเยี่ยมคนแก่นะครับวันนี้นะครับนี่ จะจะบอกว่าสาวสำน้อยก็ยังไงอยู่นะครับ หนุ่มที่สุดก็คงจะเป็นพระอาจารย์มหาวิเชียรนี่นะครับเนี่ย
ไม่หลับไม่หลับเขาไม่หลอดมันจะติด
ซื้อว่าจากไหนกับผู้เฒ่าผู้นี้ หือไม่ยรัด
เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่บ่นี่
แม่นครับ เฮียนหลังเก่าเพิ่นก็จะอยู่นี่หลังนึงก็ง่ายหลังนึง
โอ้ยบ่มาบ่อยหลายจนจำบ่ได้ตัวนี้เนาะ
มันจะเป็นเฮียนสองหลังเลยนี่
เด้อนะครับญาติของพระครูสุนทรสุตานุกูลนี่นะครับ
ไม่ ไม่มุ้ย
ครับ
เออนี่
นี่ของเพิ่นจะรอดเพิ่นนี่นะ
ผู้เฒ่าพักบ่นี่
อืม
เด้อนะครับ
นี่ละอันแม่กึกแม่อันนี้ตะกี้นะ
อายุเพิ่นหลายปานใดผู้นี้ผู้อยู่นี่เฮียน
ผู้นี้อายุแปดสิบเอ็ดปีครับ
แปดสิบเอ็ดปีโอ้ นะครับผู้หันจักอายุได้ไปได้ปานใดผู้หัน
แปดสิบห้าครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่มี
แปดสิบห้าบ่พ่อใหญ่เอาแล้วคือแข็งแรงแต่พ่อใหญ่มีเนาะ
มันมีอ้ายพอดีปี
โอ้เพิ่นหลงเพิ่นลืมไปหมดแล้วเด้พ่อใหญ่มีนี่ ยามเฮามาเว้ากันนี่นั่นถ้าลางเที่ยเรากลับมานี่เราก็สิกลับอยู่
ขนาด
สิว่าหยังพ่อใหญ่นู่นนี่จำผมแทบบ่ได้จำผมบ่ได้เลยล่ะ
แม่นบ่
ครับพ่อใหญ่นู่นเดี๋ยวนี้เป็นหลายแล้ว
อื ม เอาล่ะมันมันก็เป็นธรรมดา
สุขภาพดีแต่ความจำบ่ดีติ
พอเฒ่ามาระบบสมองมัน คันสิเว้าระบบสมองมัน มันมันทำงานบ่เต็มที่
เว้ากับผมนี่
ระบบสมองกับสัญญา
ว่า
ไม่ยี่ปีนี้อายุหลายปานใดจังลืมครับจำเริ่มลืมนี่เจ็ดสิบกว่าบ่
มันบ่ เกือบเก้าสิบเลยครับ
เกือบโอ้ยคันปานนั้นก็สิ
เราก็ แปดสิบ
เราเราลืมอยู่แค่
แปดสิบแปด
มาแล้ว
สองปีเท่านั้นได้ไหมปีนี้นอกนั้นเราจำได้มาเมื่อเจียงสองปีแล้วสุดท้ายนี่
แปดสิบเก้า อือ แปดสิบเก้า
สองปีสุดท้าย
มาลืมแล้ว
แปดสิบเก้า เก้าสิบนี่เราลืม
มาแล้วครับมาแล้วครับคุณยายครับ <laughs> เด้อนะครับ มาเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เมื่อเช้าพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับ ตอนนี้ก็เลยมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ลูกศิษย์เอกนะครับพระครูสุนทร
จำได้อยู่ว่า เอ้า ผู้นี้จำได้อยู่บ่นี่นี่นี่
หืม
เอา
มันซอยบ่ได้มันเอา
แล้วว่าเลย
มันมาน้ำกันครับสุดมัน
อันนี้มาตอนได้เลยนะมาเยี่ยม จื้อข่อยบ่ได้ดิ ข่อยก็เลยถามบอกว่าไม่เฮียนไปข่อยจื้อเฮียนบ่ได้ อันนี้จื้อบ่ได้สมบัติ ลูกไส้ลาพญายป่าโอ้แม่น ลูกไส้ร้องพญายป่าเกือบเกือบลาแล้วล่ะ กำนันกำนัน บักห้องตะกี้นะ
หลวงปู่กอบนี่จำได้อยู่บ่หลวงปู่กอบ
โอ้ยแล้วซ่านละสิบปีก็บ่ได้มาพ้อกันจะพยายจารย์รอดเสียผมก็บ่ได้มาอีกเดียว
โอ้ย
อันนี้เอามาฝากมาเยี่ยมผู้เฒ่าเบิดตำบล
ทิปทิป
อ่า
มาผูกแขนให้ยาย
คณะสงฆ์ คณะสงฆ์แล้วก็
ผู้ใดมามาเป็นตัวแทนผูกแขนให้เนี่ยมั้ง
เอ่อพวก คณะ ซี จี อสมมารับกันเบิดพุ่นแต่ยาวๆอยู่พุ่น จะไปหาร้อยบักม่วงไปเด้อ
คณะซีจี ต่อยเลยเตีย
นี่ผู้เดียวจักว่าไปเห็นหยังกูกูบ่หวยในป่า
นี่นะครับนี่พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตามอบฝ้ายผูกแขนมานะครับ ให้ลูกให้หลานนี่นะครับ ผูกให้นะครับเนี่ย
มาเยี่ยมให้กำลังใจผู้เฒ่าอายุมั่นขวัญยืนเด้อ อืม
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม
สุขภาพแข็งแรง
กระเป๋าก็หมดสิบ่
แนวใดจำบ่ได้ก็ให้จำได้เด้อบานเด้อ
ตัวสุดตัว
สาธุสาธุ
แปดสิบเท่าไหร่ล่ะนี่
แปดสิบเอ็ดปีครับ
แปด
โอ้เอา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 อายุมั่นขวัญยืนอายุมั่นขวัญยืน
นี่น่ะมันล้วน
จะได้ไปเยี่ยมพี่น้องผู้อื่นอีก เด้อเออ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อันนี้เนี่ยมาฝากกินให้ได้เด้อบักกล้วย ไข่อันนี้น้ำ
กล้วยมาแต่จันทบุรีเด้อนี่เด้อเอามาฝากเด้อ โยมจันทบุรีเพิ่นเอามาฝากเด้อ
ไป
สาธุสาธุ